ในบุญกิริยาวัตถุสิบนะครับ การให้ทานเนี่ยเราก็ต้องมีการสละวัตถุสิ่งของที่ต้องใช้เงินนะครับไปแลกมาแล้วก็จึงจะต้องสละไป ทีนี้บางท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ เราก็อนุโมทนาอย่างเดียวก็พอแล้วได้บุญกิริยาเหมือนกันแบบไม่ต้องลงทุน ถ้าแบบนี้นะครับ คิดถูกหรือคิดผิดครับ
อาจารย์เห็นว่าไง
อ๋อก็ให้พระอาจารย์ตอบครับ
ตอบ
ก็บุญมีหลายวิธี ถ้าต้องการที่จะอนุโมทนาอย่างเดียว บุคคลที่ต้องการบุญโดยการอนุโมทนาอย่างเดียว โดยมากก็อาจจะไม่ได้คิดถึงว่าเราไม่ต้องให้วัตถุหรอก โดยมากเวลาที่เขาอนุโมทนาคือมีอยู่สองประการ ประการแรกบุคคลผู้ทำบุญมาแบ่งบุญให้เราอนุโมทนา อีกประการหนึ่งเขาไม่ได้ให้ไม่ได้แบ่งบุญให้เราหรอก และเราก็ยินดีในการอนุโมทนานั้น แต่บางคนก็ไม่ยินดีในการให้ทาน ก็หวังที่จะอนุโมทนาอย่างเดียว บางคนก็ตั้งใจแบบนี้อย่างเดียว ถามว่าได้ไหม ได้ แต่มันก็ไม่ครอบคลุมถึงบุญกิริยาวัตถุข้ออื่นๆ เพียงแต่ว่าสภาพจิตใจของผู้นั้นน่ะ จะเป็นสภาพจิตใจที่เป็นบุญที่ประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ก็ ลองวินิจฉัยตรงวิธีคิดของเขานั่นแหละ วิธีคิดอย่างนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ประกอบด้วยปัญญา เพราะว่าเหมือนสั่งว่าทำนี้พอละ ไม่ต้องเสียเปรียบใครไม่ต้องจ่ายอะไรกับใคร ได้บุญอย่างเดียวคืออนุโมทนา แต่เวลาที่มีการทำบุญน่ะท่านจะแสดงบุญประเภทที่ สยังการะ ทำด้วยตนเอง ไม่ไม่เห็นใครทำ ทำด้วยตนเอง สภาพจิตใจของบุญก็เข้มแข็ง บางคนเห็นตัวอย่าง เห็นคนอื่นทำ แล้วทำตาม บางคนให้ด้วยมือตนเอง บางคนให้ด้วยการ มีการสั่งให้คนอื่นทำ บางคนเชื่อกรรมและผลของกรรมแล้วให้ นะบางคนก็ไม่ได้รู้อานิสงส์ของกรรมของผลของกรรมแล้วก็ให้ ฉะนั้นบุญมันมีหลายวิธี ฉะนั้นการให้เนี่ย มันมีบริบทของชาวนะที่เป็นไป ต่อเนื่อง สมมติว่าถวายทาน วันนี้ตั้ง โยมถวายยกของถวายกี่ชิ้นนะ ชาวนะเล่นไปกี่ขณะ ถ้านับโดยการลัดนิ้วมือมันตั้งกี่ขณะ ชาวนะดวงแรกให้ผลในชาตินี้นะตราบใดก็ตามที่ยังไม่พ้นชาตินี้เนี่ยมันมีโอกาสให้ผล ชาวนะดวงที่เจ็ดก็ให้ผลในชาติหน้า แต่ถ้าเรารออนุโมทนาอย่างเดียวไม่มีการให้เลย ในส่วนที่จะทำให้ชาวนะของเราเล่นไปเล่นไปอย่างต่อเนื่องเหมือนคนที่ให้ด้วย อนุโมทนาด้วยก็ย่อมต่างกันนะเจริญพร ฉะนั้น
บารมีไม่ครบ
ไม่ครบไม่บริบูรณ์ คือทางที่ดี โอกาสใดที่ควรแก่การให้ทานก็ให้นั่นแหละเหมาะควรที่สุด โอกาสใดที่ควรแก่อนุโมทนาก็ควรอนุโมทนานั่นแหละเหมาะควรที่สุด
อ๋อครับ อาจารย์เสริม
นั่น
เวลา คนอื่นเขาทำบุญแล้วก็ เขามอบบุญให้เรา เราในฐานะ ชื่นชมยินดี ก็จะมีความรู้สึกอาถรรพ์ ร่าเริง ภูมิใจกับความดีที่เขาทำ แต่ลักษณะที่ ที่เป็นคำถามที่อาจารย์ท่านพูด ก็ลองสังเกตดูว่า ถ้าเกิดว่า เรา ยินดีที่จะคอยอนุโมทนาเวลาเห็นคนอื่นเขาทำมันเหมือน ปิดบังปิดบังความแกล้วกล้า ในการถวาย ในความอาถรรพ์ในการทำบุญ นะ แล้วก็มันเหมือน ความคิดที่มันหลอกตัวเราเองด้วยว่า เราอนุโมทนาเราก็ได้บุญ นะตอนที่เราอนุโมทนาทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ ชื่นชมหรือยินดีให้เราอนุโมทนาแต่เราก็ เหมือนกับว่ารีบตัดบทขออนุโมทนาขออนุโมทนามันเหมือนกับ กัน กันความรู้สึกแก้เขินเฉยๆ บางทีนะที่ที่คอยสังเกตเพราะนั้นก็ลองดูที่จิตใจว่ามันเป็นบุญจริงไหม ในลักษณะที่เวลาเราเราไปทำแบบนั้น แต่ถ้าเราพร้อมถ้าเราไม่พร้อมเราก็บอกว่าเราไม่พร้อม เช่นเขามาชวนเราทำบุญ นะ เรายังไม่พร้อม นะแล้วก็บอกบอกไปตรงๆ เอาก็ดูเรื่องมหาทุกขตะเป็นตัวอย่าง มหาทุกขตะใช่ไหม ในช่วงที่เขาไม่พร้อม คนอื่นก็ทำบุญ นะ เขาทำไมเขาก็มาขอกับข้าวขออาหาร นะ นะแต่ก็พร้อมที่เขาจะทำบุญแล้วด้วยตัวของเขาเองแม้แต่ของเล็กๆน้อยๆเขาก็ขนขวาย นะเพื่อที่จะทำบุญแล้วก็ด้วยความอาถรรพ์ในการทำบุญของ นะเขากล้าที่จะเผชิญหน้า นะกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เพื่อที่จะผ่าด่านไปนิมนต์พระพุทธเจ้า อันนี้คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นภายในจิตในใจนั้นบุญทุกอย่าง นะบุญกิริยาวัตถุ มันต้อง นะ มีความรู้สึกที่มันจะต้องอาถรรพ์แกล้วกล้ามีเจตนาเป็นตัวนำนะก็ขอนะให้แง่คิดนิดนึง
ครับสาธุครับ
ครับครับ <coughs> กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ อ่าอันนี้อ่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับก็คือคิดว่า อ่าผู้ที่จะทำทานเนี่ยกับคนอนุโมทนาก็ต้องมีความแตกต่างกัน เพราะว่าฝ่าเขาจะได้วัตถุทานมาเนี่ยเขาต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ ครับด้วยความยากลำบาก ในการที่จะได้วัตถุทานนั้นมา เพราะฉะนั้นวัตถุทานเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เขาได้มาด้วยความบริสุทธิ์เขาย่อมมีความรัก ความหวงแหน แต่เขาก็สามารถเสียสละได้ นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำยากนะครับการสละโภคสมบัติ แต่ว่าผู้อนุโมทนาเนี่ยไม่ได้มีกิจกรรมเหล่านี้เลย <laughs> นะครับ มันแม้เป็นบุญเนี่ยนะครับอานิสงส์ก็ย่อมมีความแตกต่างกัน นะครับในบุญกิริยาวัตถุสามเนี่ยพระองค์ไม่ได้ตั้งเกี่ยวกับการอนุโมทนาเป็นหลัก แต่เอาอนุโมทนาสงเคราะห์ลงในทาน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นการให้วัตถุทานเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากกว่าการอนุโมทนา แม้ว่าอนุโมทนาเป็นบุญเป็นสิ่งดีควรทำนะครับ ก็ <coughs> ถ้าสามารถ เราสละวัตถุทานอันเป็นสิ่งที่รักได้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ พวกธนะปริจาคะเป็นต้นนะครับ ในปริจาคะจนถึงสละชีวิตได้นะก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก นะครับ